สวัสดีครับสำหรับ คนไม่รู้จักผมนะครับผม KOOSUPER นะครับ สำหรับ ใครที่ไม่รู้จักผมนะครับผมมีหน้าที่ที่จะช่วยให้เพื่อนๆทุกคนขายเสื้อผ้าได้ง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่า มือใหม่อยากขายเสื้อผ้าแบบไหนดี เลือกไม่ออกระหว่างขายเสื้อผ้าแฟชั่นหรือ ขายเสื้อผ้า ที่เป็นทางการนะครับ ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆให้เพื่อนๆนึกภาพออกครับ ถ้าสมมติผมเป็นผู้ชายอยากจะขายเสื้อผ้า แล้วอยากจะตัดเสื้อเชิ้ตมาขาย ผม จะขายเสื้อเชิ้ตอ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับเสื้อเชิ้ตฮาวาย หรือเสื้อเชิ้ตสีพื้นอะไรประมาณนี้เพื่อนๆก็จะแบ่งกันให้เห็นว่า ไอ้เสื้อเชิ้ตมีสองแบบก็คือแฟชั่นก็คือฮาวาย แบบเป็นทางการก็คือเสื้อเชิ้ตสีพื้นอะไรแบบนี้ครับ ทีนี้จะทำให้เพื่อนๆคิดได้ง่ายขึ้นนะครับว่าเราควรเลือกอะไรอันนี้ผมยกตัวอย่างในฐานะผมเป็นผู้ชายผมคิดไม่ออกว่าผมจะขายอะไรดีผมจะขายเสื้อผมก็ขายเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตที่ผมคิดแฟชั่นคือฮาวายทางการคือสีพื้น คอจีนคอเต่าอะไรนี่คือทางการเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคิดตามผมนะ ถ้าเพื่อนๆเป็นผู้หญิงก็ได้ที่ไม่ใช่ผู้ชาย เช่นเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างผู้ชายอ่ะนี่ผมยกตัวอย่างผู้หญิงนะ เช่นอ่า เดรสที่จะเป็นแบบว่าเดรสฟุ้งฟิ้ง อ่ามีสายผูกเอวแหวกหน้า อ่ามี ระบายชั้นชั้นชั้นสามสี่ชั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะพยายามหารูปให้ใกล้เคียงที่ผมเป็นเดรสคลุมมีลายเป็นภาพลายดอกเอ้ยไปชั้นชั้นชั้นระบายโอเคเนี่ยตัวอย่างอย่างเงี้ย คือ เดรสแฟชั่น สอง ที่ผมจะยกตัวอย่างของผู้หญิงเหมือนกันก็คือเดรส ที่เป็นแบบทางการ พนักงานออฟฟิศใส่ พนักงาน ธนาคารใส่พนักงานโรงแรมใส่อะไรประมาณนี้ให้เพื่อนๆเห็นภาพเดี๋ยวผมเอาภาพประกอบนะครับ แล้วทำไมผมถึงถึงต้องมาทำคลิปนี้ล่ะ เพราะว่ามีคำถามเข้ามามาถามผมบ่อยครับว่า ไม่รู้จะขายสินค้าแบบไหนดีจะผลิตสินค้าแบบไหนดีตลาดอย่างนี้เศรษฐกิจอย่างนี้เป็นยังไงผมจึงทำให้เพื่อนๆ ฟังคลิปนี้แล้วไปตัดสินใจง่ายๆนะครับระหว่างเราจะขายแบบแฟชั่นหรือแบบทางการโอเคแล้วผมจะอธิบายในหัวข้อแรกก่อนขายแบบแฟชั่นการขายแบบแฟชั่นนะครับก็คือเหมือนเสื้อฮาวายหรือเป็นเดรสชั้นๆอย่างเมื่อกี้ก็คือ ข้อดีของมันก็คือ ขายง่ายตามเทศกาลเช่นสมมุติมาเทศกาลสงกรานต์ผู้ชายเขาก็หาเสื้อฮาวาย ใส่กันก็จะขายดีในช่วงเทศกาลครับ แต่หมดเทศกาลถามว่าขายได้ไหมก็ขายได้แต่น้อยลงครับ เพราะว่าเสื้อฮาวายก็จะมีคนบางกลุ่มอย่างเช่นพิธีกรดังๆต่างๆ The Toy หรืออะไรอย่างนี้ดาราครับที่เขาใส่เป็นสไตล์ของเขาคนกลุ่มนี้ก็ยังจะซื้ออยู่ แต่มีน้อยครับไม่ได้กว้าง แต่คนต้องใส่แบบว่าเชิ้ตปกติเปรียบเทียบกันเลยเมื่อกี้แฟชั่นก็จะขายได้ในช่วง ช่วงสงกรานต์เนี่ยเชิ้ตทางการที่เป็นสีพื้นนะอาจจะขายได้ไม่ดีเท่าเชิ้ตลายนะครับผม อ่ะแต่หลังจากหมดเทศกาล ครับมันก็จะกลายเป็นขายแบบคนทำงานเด็กจบใหม่เสื้อเชิ้ตสีขาวใส่ไปเป็นนักศึกษาเรียนฝึกงานสมัครงานทำงานธนาคารเนาะหรือว่าหนุ่มออฟฟิศผู้บริหารก็ใส่สีพื้นหรือว่าจะเป็นลายอ่ะลายก็ไม่ฉูดฉาดอาจจะเป็นลายทางตรงไม่ใช่ลายดอกไม่ใช่ลายสับปะรดไม่ใช่ลายที่มันมาตามเทรนด์นะแยกกันให้ออกนะครับว่าเทรนด์ ก็คือแฟชั่น กับสีพื้นหรือเป็นลายแบบเรียบๆคือ ขายแบบทางการ เราก็ต้องมานั่งคิดนิดนึงว่า เราเองมีความสามารถทางด้านไหน มีทุนทรัพย์หรือสายป่านประมาณไหนถ้าเพื่อนๆบอกว่าโอเคฉันทุนสูง แล้วหลังจากนี้ฉันก็ผลิตของใหม่ที่มันตอบโจทย์กับหมดช่วงเทศกาล อ่ะงั้นไม่ใช่ปัญหาครับแต่สำหรับมือใหม่ทุนน้อยไม่อยากให้ลงเยอะไม่บานปลายแล้วกลัวเงินจม แนะนำให้ขายแบบเป็นทางการครับเช่นถ้าเราขายเชิ้ตที่มันเป็นทางการหรือเดรสที่เป็นทางการ เราขายไม่ได้ อีกปีหนึ่งปีหน้าปีปีต่อๆไปเด็กโตขึ้นมาใหม่มาสมัครงานก็อาจจะเลือกของคุณไปขาย หรือว่าจบใหม่มาเลือกเสื้อของคุณไปใส่ซึ่งแสดงว่าถ้าเราขายไม่ออกภายในเดือนนี้ปีนี้ ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องตื่นเต้นปีหน้าขายได้แน่ ใช่ไหมครับ อ่ะ แต่ถ้าเป็นแฟชั่นปีนี้ ผมสมมุติเมื่อปีที่แล้วแล้วกันปีนี้ผมยังไม่รู้เลยปีนี้ยังไม่ถึงสงกรานต์ผมเลยไม่รู้ว่าลายอะไรที่เขากำลังจะฮิตในสงกรานต์ปีสองพันยี่สิบแต่ในเมื่อปีที่สองพันสิบเก้าหรือสองพันสิบแปดฮิตผมเคยเห็นครั้งหนึ่งเป็นลายเสื้อสับปะรด ลายใบจากอะไรประมาณนี้ นั่นนะครับแต่ถ้าถามว่าปีสองพันยี่สิบจะมาใส่ลายสับปะรดหรือลายใบจากพวกนี้มันเอาครับก็ไม่มีคนอยากซื้อถ้าเราขายไม่หมดในปีนั้นๆก็จะทำให้เราติดสต็อกหรือติดดอยหรือ ทุนติดตัวไม่สามารถที่จะแปรผันมาเป็นเงินไปลงทุนต่อไปได้นั่นเองครับแต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเรามีเทคนิคเรามีการขายอะไรยังไงแล้วก็ขายได้อันนี้ผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ผมแนะนำในฐานะผมเป็นผู้ผลิตแล้วไม่อยากให้มือใหม่ติดมือครับแต่ถ้ามือใหม่ทำการบ้านมาดี อยากขายแฟชั่นรู้ในช่วงของแฟชั่นจะมี scope กี่เดือนทำการบ้านมาดีว่าอยู่ในช่วงตั้งแต่มกราจนถึงพฤษภาสามารถขายได้ไม่ติดมือแน่นอนผลิตมา สองถึงสามร้อย ตัวน่าจะหมด ถ้าอย่างนั้นก็ลุยกับแฟชั่นขายได้ดีแน่นอนครับ แต่คนไหนไม่มั่นใจไม่มีเทคนิคและไม่อยากจะท้อกับวงการขายผ้าผมก็แนะนำอย่างที่ผมบอกเนาะไปเลือกแบบทางการนะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับเผื่อเพื่อนๆได้ไอเดียหรือได้เก็บความรู้ไม่มากก็น้อยครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจสั่นกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงเพื่อนๆอยากรู้อะไรคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิป หรืออยากรู้อะไรเกี่ยวกับการเย็บผ้านะครับ ถ้าผมทำได้ผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆแน่นอนครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ หน้าที่ของผมก็คือทำให้เพื่อนๆขายเสื้อผ้าให้ ดีขึ้นนั่นเองครับ ไปแล้วครับ